สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงบันทึกการสนทนาธรรมระหว่างพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทรงมีรับสั่งถึงเรื่องหนังสือสอนพระพุทธศาสนายากเกินไปแก่สมองเด็กที่ปรากฏในพระลิขิต ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีรับสั่งว่า อยากสอนอริยสัจแก่เด็กเล็ก ๆ เหมือนอยากจะให้เด็กเป็นพระอรหันต์จะให้เด็กเข้าใจได้อย่างไร น่าจะสอนบทธรรมง่ายๆ ที่เป็นประโยชน์ในการอบรมเด็กด้วย โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ทูลว่า จะนำกระแสพระราชดำรินี้ไปจัดทำแต่การเขียนเรื่องให้เด็กอ่านนั้น เขียนแล้วคิดว่าง่ายเด็กเข้าใจ ครั้นไปลองสอนกับเด็กคือให้เด็กอ่าน เด็กไม่เข้าใจ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือเรื่อง จิตตนคร นครหลวงของโลก ซึ่งทรงอธิบายเรื่องของจิตอันเป็นแก่นแท้ของธรรมะ โดยการเปรียบเทียบจิตของคนกับเมืองที่เราอยู่อาศัยได้อย่างแยบยลลุ่มลึก
การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร
เพราะใจคนเดียวนี้ อยากจะได้และแย่งกันวุ่นวาย ขาดสติระลึก เรื่องผิดชอบชั่วดี แค่ควบคุมจิตใจ ไม่อ่อนไหวอยากได้และอยากมี พอเพียงสุขเท่าที่มี ก็สุขได้ยั่งยืน อาจลืมไปว่าจริงแล้วสุขแท้อยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียว อยู่ที่กลางใจเราเอง ไม่ต้องหาเลย เปรียบเหมือนเมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร ให้เป็นเหมือนตัวแทน คล้ายกับจิตใจของเรา ถูกโอบล้อมด้วยกิเลส ดังฉันพึ่งกันใจไว้เหมือนรักษานคร อย่าให้กิเลสต่างๆนั้น มาครอบงำก็สุขกายและใจ
บทนำ จิตตนคร นครหลวงของโลก เย้เย้เย้ดีใจจังเลย จะได้เจอคุณปู่แล้ว
ดีใจที่จะได้เจอคุณปู่หรือว่าดีใจที่จะได้ไปเล่นบ้านคุณปู่กันแน่จ๊ะ
สงสัยจะอย่างหลังนะครับคุณแม่
แหม ก็คุณปู่ใจดี ชอบอ่านหนังสือให้ฟังนี่คะ เตยชอบฟังคุณปู่อ่านหนังสือค่ะ
จ้า
คุณปู่คะ เตยมาแล้วค่ะ
หืม
เต้ยเข้ามาแล้วครับ
โอ้โหมาแล้วเหรอหลานปู่
เย้
เบาหน่อยนะปู่จะหายใจไม่ออกแล้ว มานี่หลานๆโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่เจอคุณปู่ตั้งนานแต่ว่าคุณปู่ยังดูแข็งแรงเหมือนเดิมเลยนะครับ
นั่นสิคะ ยังมีแรงอ่านหนังสือให้พวกหนูฟังอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
คุณปู่คะ
อืม
<laughs> แน่นอนสิหลานๆเออนี่ปิดเทอมกันกี่วันล่ะฮะ
หนึ่งเดือนครับคุณปู่
สวัสดีครับคุณพ่อ
อือหือ
ผมฝากเด็กๆด้วยนะครับ
ปิดเทอมทั้งที อยากให้เด็กๆมาอยู่กับธรรมชาติได้ฟังคำสอนดีๆจากคุณปู่นะคะ
ได้เลยไม่ต้องเป็นห่วง ปู่ดีใจที่ได้อยู่กับหลานๆอยู่แล้ว
อืม
ขอบคุณมากนะครับคุณพ่อ ถ้าอย่างนั้นพ่อกับแม่ไปก่อนนะลูก อยู่กับคุณปู่อย่าดื้ออย่าซนนะ
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบา
อืม
ย
ไปเข้าบ้านกันเถอะหลานๆ
โอ้โอ้เขาทำอะไรกันนะขอเขาเล่นด้วยคนสิ
ฮะ อืมเล่นยังไงก็ไม่ชนะสักทีแฮะอย่างนี้ต้องใช้วิธีประจำซะแล้ว ว้าวนั่นตัวอะไรนะ
ฮะไหนมีอะไรเหรอ
เออนี่แน่จิกซะเลย
อุ้ยระวังนะมาโนดตรงนั้นมีรังมดแดงด้วยอะ
อืม
ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
ฮะ
อ้าวเต้ยวิ่งไปซนถึงโน่นเลยเหรอแล้วนั่นเด็กๆที่ไหนล่ะครับคุณปู่
โอ้ เป็นเด็กๆในหมู่บ้านนี่แหละ มาทำงานพิเศษ เก็บลูกมะม่วงให้ลุงกำนันน่ะนะ บางคนก็ทำงาน บางคนก็เล่นโน่นเล่นนี่ไปเรื่อยละ
เอ๊ะเมื่อกี้ว่าจะเดินตามไหนนะ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าจิกนายแอบจิกหมาไปตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
อะไรอะไรเปล่าสักหน่อยรีบเดินเข้าสิ
เฮ้ยก็มันคิดไม่ออกเลยนะว่าตัวไหน
ตุ้มตุ้ยขี้โมโหทำกระดานพังเลย
น้อยเพราะนายนั่นแหละที่จิกหมากไปตัวหนึ่งอ่ะมานี่ไม้ค้นตัวซะดีๆ
ไม่มีทาง
หยุดนะอย่าหนีนะ
จ้างก็จับไม่ได้เก่งจริงก็ตามไม่ทันสิ
อย่าหนีดิ
คุณปู่คุณปู่คุณปู่ พวกหนูนอนไม่หลับเลยค่ะ
อ้าวเห็นวิ่งเต้นหย่อยๆเมื่อกลางวันนึกว่าจะเหนื่อยจะหลับไปแล้วซะอีกนะ
สงสัยเป็นเพราะยังไม่ได้ฟังคุณปู่อ่านหนังสือให้ฟังนะครับ
งั้นมาฟังปู่อ่านหนังสือกันดีกว่า เดี๋ยวปู่ขอหยิบหนังสือก่อนนะเล่มไหนดีเอ่ยอ๋อเล่มนี้ก็แล้วกันชื่อหนังสือว่าจิตตนคร
อ๋อจิตตนครเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเหรอครับคุณปู่
เป็นเรื่องของการต่อสู้กันระหว่างความดีกับความชั่วภายในนครแห่งหนึ่ง แล้วลองนึกถึงสงครามที่มีการรบรากันระหว่างขุนพลผู้ยิ่งใหญ่สองฝ่ายดูสิ
โอ้โห ขุนพลผู้ยิ่งใหญ่
เอ๊ะหรือว่ามีดาบวิเศษเรืองแสงได้เอามาฟันกันนะครับ
ทูลฝ่าพระบาทขณะนี้กองทัพฝ่ายมารได้รวบรวมทัพใหญ่เข้ามาประชิดเมืองแล้วพะยะค่ะ
จัดกองทัพออกไปปกป้องเมืองไว้โดยเร็ว
พะยะค่ะ จัดกำลังทัพบกทัพอากาศออกไปเดี๋ยวนี้
<laughs> เมืองของเจ้าจะต้องราบเป็นหน้ากลองด้วยกองทัพอันยิ่งใหญ่ของข้า <laughs>
พวกเรารักษาเมืองไว้ให้ได้
ลุยเข้าไปบดขยี้มันอย่าให้เหลือ <laughs> ลุยเข้าไปบดขยี้มันอย่าให้เหลือ
พวกเราต้องรักษาเมืองไว้ให้ได้พวกเราบุก
แบ่งกำลังออกเป็นสามฝ่ายแยกกันโจมตี
เฮ้ยพวกเราบุก
บุกเข้าไปบุกเข้าไปรักษาเมืองเอาไว้ให้ได้
เฮ้ย หลังลูกไฟสลายความชั่ว สมุนเปรตของข้าจัดการมันอย่าให้เสียชื่อกองทัพพญามาร
ฝันไปเถอะโรโพข้าจะจัดการเจ้าเอง
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้
ยา
ลุยเข้าไปเล
ลุยเข้าไปเลย
ย
ตายซะเถอะ เจ้าต้องเจอพลังของข้า เฮ้ย
อ๋อถ้างั้นพวกเราฟังเรื่องนี้แหละครับคุณปู่
เอ๊ะ ว่าแต่เป็นหนังสือของใครเหรอคะคุณปู่
หนังสือเล่มนี้นะ เป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งได้ทรงนิพนธ์ไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม แม้เวลาจะผ่านล่วงเลยมานาน แต่พระนิพนธ์ชิ้นนี้ ยังคงเข้ากันได้กับทุกยุคทุกสมัย
สาธุสาธุ
อืมชักจะตื่นเต้นขึ้นแล้วสิ
เอาล่ะตั้งใจฟังนะหลาน เราจะมาเริ่มที่ผังเมืองกันก่อน
จ้า
ได้เข้ามาได้เข้ามาจ้า
ทางนี้จ้าเชิญเลยจ้า
กระจงจ้ะกระจง
กูอยากให้หลานลองนึกภาพเมืองโบราณสักเมืองหนึ่ง เมืองนี้ล้อมรอบด้วยป้อมปราการ มีประตูหกประตู มีถนนสายหลักสี่สาย มาบรรจบกันที่ใจกลางเมือง ถนนทั้งสี่สายนี้ ยังมีถนนเส้นเล็กๆแต่แขนงออกไปอีกเป็นจำนวนมากเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งอาหารของชาวเมือง ไกลออกไป มีภูเขาลูกใหญ่อยู่รายรอบ
ว้า
โอ้โห
ว
เป็นเมืองที่ใหญ่โตน่าดูเลยนะครับคุณปู่
ใช่แล้วล่ะ จิตตนคร เป็นเมืองที่พร้อมพรั่งด้วยผู้คนและสิ่งต่างๆมากมาย เป็นเมืองที่ทันสมัยมาก
ว้าว
ถนนสี่แพร่งนี้ นอกจากจะมาประกอบกันเป็นจิตตนครแล้ว ยังเป็นที่มาของภัยแห่งจิตตนครอีกด้วยนะ
เอ๊ะ แล้วภัยแห่งจิตตนครเนี่ยเป็นยังไงครับคุณปู่
หลานก็ลองนึกถึงถนนหนทางตามบ้านเมืองนะ ถ้าว่าประชาชนใช้หนทางสัญจรเพียงอย่างเดียว โดยไม่สนใจดูแล ถนนก็จะทรุดโทรมลงเรื่อยๆ เกิดความเสียหายไปตามลำดับ บางครั้งก็เกิดภัยธรรมชาติ เช่น พายุหมุน ไฟไหม้ น้ำท่วม นี่เรียกว่าภัยพยาธิ แล้วยังมีภัยชรา กับภัยมรณะอีกด้วย
แต่ว่าภัยพยาธิกับภัยชรา คงจะค่อยๆเกิดขึ้นใช่ไหมล่ะคะคุณปู่
ใช่แล้วหลาน ทุกๆอย่างเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไป เว้นแต่ภัยมรณะที่คนประมาทว่าไกลตัว แต่ที่จริงแล้วจะเกิดขึ้นเมื่อไรก็ได้นะหลาน
เอ้
เฮ้ยน่ากลัวจัง
ย
อ่ะ
เลย
มาต่อกันที่โรงงานต่างๆ ภายในจิตตนครกันนะหลาน ปู่จะยกตัวอย่างให้ฟัง เช่น โรงงานประภาสะ หรือว่าโรงงานปอดนั่นเองล่ะ
ฮ่า โรงงานปอดเหรอคะ
ปอดอยู่ตรงไหนรู้ไหมเตย
อืม
เอ๊ะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ตรงที่หายใจเข้าไป
<laughs> อืม
นั่นแหละหลาน นอกจากโรงงานปอด ก็ยังมีโรงงานหัวใจ โรงงานไต ตับ ม้าม โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยล่ะ
ว้าว นี่เรากลายเป็นเจ้าเมืองจิตตนครตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะเนี่ย อย่างนี้ต้องไปสำรวจเมืองซะหน่อยแล้ว <laughs> นั่นไง โรงงานหัวใจ
เอาสายพานสีแดง รับเลือดใหม่มาจากโรงงานปอด เรียบร้อยดีนะพวกเรา
เรียบร้อยจ้า
สายพานสีดำก็กำลังจะส่งเลือดเก่าไปที่ปอด หุยเล่หุย
ว้าว ขยันกันดีจังเลย
โอ้ท่านเจ้าเมืองมา
ท่านเจ้าเมืองมา
สวัสดี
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 ครับ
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 ท่านเจ้า
ท่านเจ้า
ท่านเจ้าเมือง
เมือง
เมือง
สวัสดีจ้าทุกคน <laughs> ลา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  <laughs> สนุก จังเลย เฮ้ยเล่นจนเหนื่อยเลยล่ะค่ะ
นั่นน่ะสิแถมโรงงานพวกนี้น่ะต่างก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ไม่มีวันหยุดเลยทีเดียวนะหลานๆแต่ทั้งหมดนี้
โอ้โห
ก็ไม่สำคัญเท่า จุดศูนย์กลางอยู่ในวังใจกลางเมือง ซึ่งดูแลโดยผู้ปกครองคนหนึ่ง คนคนนั้นก็คือ เจ้าเมืองจิตตนคร
เจ้าเมืองจิตตนคร
ใช่แล้ว ยังมีสิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งในเมืองจิตตนครอีกอย่างนั่นก็คือระบบการสื่อสารภายในจิตตนคร
ระบบการสื่อสารเป็นยังไงเหรอครับ
ก็คล้ายๆกับโลกเราตอนนี้นี่แหละมีการสื่อสารกันได้หลายทาง ระบบการสื่อสารของเมืองแบ่งออกเป็นสองชั้น มาดูระบบการสื่อสารชั้นนอกก่อนนะหลานๆมีระบบตาเมือง มีหน้าที่เป็นดวงตาสำหรับดูสิ่งต่างๆคล้ายเป็นเครื่องโทรทัศน์ มีระบบหูเมือง สำหรับฟังเสียงต่างๆคล้ายกับเครื่องวิทยุ มีระบบจมูกเมือง มีหน้าที่สำหรับดมกลิ่นต่างๆมีระบบลิ้นเมืองสำหรับลิ้มรสต่างๆมีระบบกายเมืองสำหรับรับสิ่งต่างๆที่มาสัมผัสถูก
โอ้โห เหมือนร่างกายของคนเราเลยนะครับคุณปู่
ถูกต้องแล้ว แน่นอนว่าแต่ละประตูเมืองอยู่คนละที่กัน จึงต้องมีระบบชั้นในอยู่อีกชั้นหนึ่ง ไว้เชื่อมโยงระบบทั้งห้าเข้าไว้ด้วยกัน มีมโนเป็นหัวหน้าควบคุม
อุ๊ยนั่นนกบินมาเต็มเลย
กลิ่นดอกไม้อะไรนะหอมหอมโดนัท
ใครตีระฆังเนี่ยเสียงดังเนี่ยรสหวานอร่อยจัง
อืม
อากาศร้อนจังเลยอะ
เลย โอ้
โอ้ยตายแล้วข้อมูลเข้ามาพร้อมๆกันหลายทางเสียเหลือเกินข้าต้องเอาไปรายงานท่านเจ้าเมืองซะแล้วมาโนมาโน ท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองข้าพระองค์ขอนำการสื่อสารที่ได้รับมาทูลท่านเจ้าเมืองพะยาค่ะมาโนมาโน
อ้าวเจ้ามาแล้วเหรอมโน มีอะไรมารายงานว่ามาสิ
เมื่อครู่นี้ตาได้เห็นฝูงนกหูได้ยินเสียงระฆังจมูกได้กลิ่นดอกไม้ลิ้นได้รับรสหวานของโดนัทร่างกายรับรู้ถึงความร้อนของอากาศพะยาค่ะมาโนมาโน
อืมดีมากมโน ขอบใจที่มารายงานข้านะ
พะยาค่ะ
การสื่อสารของมโนมาถึงเจ้าเมืองนั้นรวดเร็วมาก
รวดเร็วขนาดไหนครับคุณปู่
ก็รวดเร็วขนาดที่ว่าความเร็วของเงานกที่ลงมาจับกิ่งไม้คือพอนกบินมาจับกิ่งไม้ปุ๊บ เงาก็ปรากฏทันที การสื่อสารจากเมืองชั้นนอกเข้ามาสู่ชั้นใน จนมโนเข้าไปรายงานแก่เจ้าเมืองก็ไว้อย่างนั้นเลยละหลานเอ้ย แล้วรายงานทุกอย่างยังไม่มีปิดบังอีกด้วย
โอ้โห ไวและเยอะขนาดนั้น แล้วมโนไม่เหนื่อยแย่เหรอคะคุณปู่
ต้องเหนื่อยกว่าใครเลยล่ะ
มโน มโน เจ้าอยู่ไหน
กำลังฝันหวานอยู่เชียวนี่มันดึกดื่นแล้วนะพะยาค่ะ
อืม นี่มันเวลาฝันของเรา เจ้าก็ต้องมาทำหน้าที่ด้วยสิ
เยอะพะยาค่ะ
โหย
อืม
อย่างนี้มโนก็ไม่ได้พักกันพอดี
ใช่แล้ว การที่เจ้าเมืองมีมโนคอยรับรู้เรื่องราวสารพัดอย่าง ก็เหมือนใช้แปรงจุ่มสี มีหลากหลายสีปะปนกันไป แล้วการที่ใช้แปรงสีเดิม จุ่มสีซ้ำไปซ้ำมา ก็ย่อมทำให้สีบางสีถูกอีกสีหนึ่งน่ะบดบัง การรับรู้ก็เรรวนปรวนแปร เราถึงต้องฝึกทำใจให้สงบ เพื่อแยกแยะข่าวสารต่างๆ ให้รอบคอบขึ้นยังไงล่ะหลาน
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
พูดถึงมโนที่เป็นเหมือนทหารคนสนิทของเจ้าเมืองจิตตนคร ต้องไม่ลืมพูดถึงคนคนหนึ่ง
ใครเหรอครับคุณปู่
คนคนนั้นก็คือ คู่บารมียังไงล่ะ
ถวายบังคมเพคะ ฝ่าพระบาท เรื่องราวกำลังสนุกเลย ตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะ โปรดติดตาม
เก็บตกกันหน่อย
วันนี้เต้ยกับเตยได้รู้จักกับเมืองจิตตนครและเจ้าเมืองจิตตนครครับ
เจ้าเมืองจิตตนครกับจิตตนครเกี่ยวข้องกันยังไงคะพี่เต้ย
เมืองจิตตนครเปรียบเทียบได้กับร่างกายของคนเราส่วนเจ้าเมืองซึ่งอยู่ที่ใจกลางเมืองคอยดูแลและปกครองจิตตนครเปรียบได้กับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจของเรานี่เองไม่ว่าเราจะคิดทำดีหรือทำไม่ดีก็จะส่งผลต่อจิตตนครทั้งสิ้นเลยละ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วระบบสื่อสารของเมืองจิตตนครเป็นยังไงคะพี่เต้ย เต้ยเห็นสาวๆที่เฝ้าประตูเมืองทั้งห้าคนแล้วชอบจังเลย น่ารักทุกคนเลยค่ะ
สาวๆทั้งห้าคนก็คือระบบสื่อสารในเมืองจิตตนครมีตั้งแต่ระบบชั้นนอกที่มีหูเมืองตาเมืองจมูกเมืองลิ้นเมืองแล้วก็กายเมืองส่วนระบบสื่อสารชั้นในก็มีมโนเป็นหัวหน้าผู้ควบคุมไงล่ะ
มโนทำงานมากกว่าหัวหน้าระบบสื่อสารภายนอกทั้งห้ารวมกันอีกนะคะพี่เต้ย
ใช่แล้วน้องเตย
วันนี้เตยกับพี่เต้ยลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไปพบกับคู่บารมี คนที่นำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่จิตตนคร และคู่หูที่น่ากลัวสุดๆของท่านเจ้าเมืองอย่างสมุทัย ยังไม่หมดแค่นี้ยังมีสมุนของสมุทัยอีกสามคน คือโลโพ โทโส โมโห แล้วเต้ยกับเตยเข้าไปในเมืองจิตตนครได้ยังไงเนี่ย เรื่องราวจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ